นิยายเสียง เรื่องสั้น เรื่อง ได้กับแม่เลี้ยงและลูกติดมันโคตรๆสวัสดีครับผมมีชื่อว่าบอลนะครับผมเป็นหนุ่มโสดที่พักอาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคนแต่โดยส่วนมากแล้วผมไม่ค่อยที่จะได้อยู่บ้านหรอกครับเพราะผมจะมีเพื่อนอยู่มากมายและจะไปกินและเที่ยวอยู่กับเพื่อนบ่อยๆเวลาที่ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆแต่ละทีก็หลายวันกว่าจะกลับบ้าน บางทีผมไปเป็นเดือนๆก็ยังมีครับ เวลาที่ผมจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆนั้นก็มักจะถูกพ่อบ่นว่านี่บอลมีเงินมีทองเก็บๆเอาไว้บ้างนะยามแก่ยามเฒ่าจะได้มีเงินเหลือกินเหลือใช้รู้บ้างเปล่าเนี่ยผมก็เลยหันไปพูดกับพ่อว่าก็ผมยังวัยรุ่นอยู่นี่พ่อผมก็อยากจะไปเที่ยวกับเพื่อนๆบ้างนี่แต่อย่างว่าล่ะถึงผมจะไม่มีเงินเก็บแต่พ่อมีเงินเก็บนี่ยังไงภายภาคหน้าเงินที่พ่อเก็บเอาไว้ให้มันก็ต้องเป็นของผมอยู่แล้วนะครับจริงไหมล่ะพ่อพ่อก็เลยมาบอกว่าเอ็งนี่นะบอลคิดว่าจะหวังพึ่งพ่อไปตลอดเลยหรือยังไงเนี่ยเอ็งน่ะโตแล้วนะหัดมีความคิดเป็นของผู้ใหญ่ซะบ้างนะผมก็เลยพูดตัดบทไปว่าไม่เอาละผมรีบไปเที่ยวกับเพื่อนก่อนดีกว่าขืนอยู่ต่อพ่อก็คงจะบ่นผมไม่หยุดแน่ๆเลยงั้นผมไปละพ่อดูแลตัวเองดีๆล่ะเพราะผมไปหลายวันกว่าจะกลับนะครับพ่อของผมยังไม่ทันจะอ้าปากพูดอะไรผมก็เดินไปที่รถของผมแล้วก็ขับออกไปทันทีเมื่อผมไปถึงที่บ้านเพื่อนก็พากันออกไปเที่ยวต่างจังหวัดชีวิตของของผมมันไม่มีอะไรใหม่ๆเลยเพราะผมหวังว่าการเที่ยวนี่แหละคือความสุขของผมแล้วและเมื่อผมเที่ยวกับเพื่อนๆอยู่ประมาณ ห้าหก วันผมก็เดินทางกลับมาที่บ้านเมื่อมาถึงก็ต้องตกใจเมื่อเห็นว่ามีรองเท้าของผู้หญิงอยู่ตรงหน้าประตูที่บ้านของผมพอผมเปิดประตูเข้าไปก็พบว่าผู้หญิงคนที่เป็นเจ้าของรองเท้าคู่นั้นกำลังยืนทำอาหารอยู่ที่ห้องครัวและผู้หญิงคนนั้นก็พูดออกมาแบบที่ไม่ได้หันมามองว่ากลับมาเร็วจังเลยนะคะหนูยังไม่ทันจะทำอาหารเสร็จเลยค่ะงั้นพี่ไปนั่งรอก่อนนะคะเดี๋ยวเสร็จเมื่อไหร่หนูจะยกออกไปให้ค่ะผมก็เลยเดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ถามผู้หญิงคนนั้นว่านี่น้าน้าเป็นใครเนี่ยแล้วเข้ามาอยู่ในบ้านของผมได้ยังไงกันครับแล้วพ่อของผมไปไหนตอบมาหน่อยครับเมื่อผู้หญิงคนนั้นเห็นว่าผมมาก็ทำท่าตกใจแล้วก็บอกว่าคือคือว่าฉันมีชื่อว่าใจนะจ๊ะฉันเป็นเมียใหม่ของพ่อเธอนะพ่อของเธอออกไปซื้อของที่ตลาดน่ะขอโทษทีนะฉันคิดว่าเป็นพ่อของเธอเลยไม่ได้หันไปมองน่ะผมก็เลยบอกไปว่าอะไรนะแค่ผมมาอยู่บ้านเพียงห้าหกวันพ่อของผมมีเมียใหม่แล้วก็พาเข้าบ้านซะด้วยโอ้โหไวแท้ แล้วแม่เลี้ยงก็ถามผมมาว่า แล้วบอลไปเที่ยวมาเป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะ สนุกดีไหม กินน้ำหรือยังจ๊ะเนี่ย เดี๋ยวฉันไปเอาน้ำมาให้นะ ผมก็เลยตอบไปว่า โอ้โห รู้จักชื่อผมซะด้วย ไปว่าน้านี่ไม่ธรรมดาจริงๆ ไปสืบเสาะมาจากที่ไหนเนี่ย แม่เลี้ยงก็เลยบอกว่า มันแปลกตรงไหนละบอล ก็พ่อของบอลเล่าให้ฉันฟังเองน่ะ ว่ามีลูกชายอยู่หนึ่งคน ที่ชื่อว่าบอล แถมยังเล่าว่าเธอเป็นคนเที่ยวเก่ง ติดเพื่อน ตอนแรกๆ ฉันก็คิดว่าเธอยังเป็นเด็กๆอยู่ แต่ที่ไหนได้ พอฉันได้มาเห็นตัวจริงๆของเธอเนี่ย เธอก็เป็นหนุ่มแล้วนะ แถมก็หล่อไม่เบาอีกด้วย ผมก็เลยบอกไปว่า อ๋อ เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง งั้นผมไม่กวนละ ผมไปพักผ่อนที่ห้องนอนของผมก่อนนะครับ เชิญตามสบายก็แล้วกันครับ เมื่อผมเดินไปที่ห้องนอนของผม ก็ต้องพบว่ามีข้าวของเครื่องใช้ของผู้หญิง อยู่เต็มไปหมด ผมก็เลยเดินออกมาถามว่า ข้างในห้องของผมนั้น มีใครเข้าไปนอนด้วยเหรอครับ ผมเห็นว่ามีข้าวของเครื่องใช้ของผู้หญิง อยู่เต็มหมดเลยครับ แม่เลี้ยงก็เลยตอบมาว่า อ๋อ ของลูกสาวของฉันเองแหละ เธอมีชื่อว่าทรายน่ะ พอดีอ่ะ ฉันย้ายมาอยู่ที่นี่ ทรายก็เลยย้ายมาอยู่ด้วยน่ะ แต่ไม่ต้องห่วงนะ ทรายไปเที่ยวกับเพื่อนๆน่ะ ไม่รู้ว่าจะกลับเมื่อไหร่นะ ยังไงก็แบ่งๆกันนอนก็แล้วกันนะ ผมก็เลยบอกว่า ฮะ อะไรนะ นี่ผมจะต้องนอนกับลูกของน้าด้วยเหรอ โอ้ย ไม่ไหวไม่ไหวครับ ชีวิต ฮ่า แม่เลี้ยงก็เลยยิ้มและบอกว่า เอาหน้าเอาหน้า ถือซะว่าเป็นครอบครัวเดียวกัน แถมมีนิสัยชอบเที่ยวเหมือนกันด้วย ฉันคิดว่าคงจะเข้ากับเธอได้ดีเลยนะ ผมก็เลยบอกไปว่า อ๋อ งั้นเหรอครับ ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลยนะเนี่ย เอาเอาไหนๆก็ไหนๆละ งั้นผมขอตัวไปนอนพักผ่อนก่อนก็แล้วกันนะ แล้วผมก็จัดห้องให้เป็นระเบียบ แล้วก็แบ่งที่นอนเอาไว้ครึ่งหนึ่ง เผื่อว่าลูกเลี้ยงของแม่เลี้ยงจะกลับมานอน และเมื่อผมกำลังนอนหลับอย่างสบายๆอยู่นั้น ก็มีคนเปิดประตูเข้ามาตอนดึกๆ ผมเองก็ไม่ได้สนใจ เพราะคิดว่าพ่อคงจะออกมาทำธุระข้างนอก ผมก็เลยหลับต่อ แล้วจู่ๆก็มีคนเปิดประตูห้องนอนของผมเข้ามา แล้วก็มานอนข้างๆผม เมื่อผมมองดูนั้น ก็รู้ดีเลยว่า เธอคงเป็นคนที่ชื่อสายที่เป็นลูกติดของแม่เลี้ยงของผมแน่ แต่ดูๆแล้วสาย เหมือนว่ากำลังมึนๆ อะไรมาสักอย่าง เมื่อผมเห็น ว่าสายเดินมาอยู่ใกล้ๆ สายก็ไม่ได้มีท่าทีที่ตกใจอะไร แม้แต่น้อยเลย แต่กลับขยับตัวเข้ามาใกล้ๆผมแล้วก็บอกว่า พี่อ่ะคงจะชื่อบอลสินะ ใช่ไหมคะ ถ้าไม่ใช่คงไม่ได้มานอนในห้องนี้อย่างแน่นอนค่ะ ผมก็เลยบอกไปว่า ใช่ครับ พี่ชื่อบอลเองละครับ แล้วเธอล่ะ ใช่ชื่อสายไหม งั้นเอางี้นอนนอนก่อนพี่ยังง่วงแล้วพี่ดูแล้วสายเองก็คงจะมึนมากๆด้วยเนี่ย แล้วสายก็พูดอย่างอ้อนๆว่าเราเพิ่งจะเจอกันทำไมไม่ทำความรู้จักกันให้มันมากกว่านี้ล่ะคะ มามาค่ะ เรามาทำความรู้จักกันเมื่อสายเข้ามาใกล้ๆผมเรื่อยๆนั้นผมก็บอกไปว่าในสายจะทำอะไรเนี่ยทำไมไม่นอนเฉยๆล่ะคิดจะทำอะไรสายก็เลยยิ้มแล้วก็บอกว่าอย่ามาทำเป็นไขสื่อเลย มามาพี่บอลเรามาสนุกกันเลยดีกว่าอย่าเสียเวลาให้มันมากกว่านี้เลย เมื่อสายเสนอมาอย่างนั้นหัวใจของผมมันก็พองโตขึ้นมาทันทีแล้วจะรออะไรล่ะครับผมก็รีบจัดสิครับผมนั้นเล่นบทรักอย่างสนุกสนานจนทรายนั้นก็มีความสุขไปด้วยกันเมื่อผมมีความสุขกับทรายเสร็จแล้วนั้นก็ล้มตัวลงนอนไปพอเช้ามาผมกับทรายก็ได้ทำตัวตามปกติแล้วพอสักพักทรายก็เดินไปที่แม่เลี้ยงแล้วก็คุยอะไรอะไรกันอยู่สองคนสักพักทรายก็ออกไปข้างนอก แล้วแม่เลี้ยงก็เดินมายิ้มหวานให้กับผม แล้วก็บอกว่าเป็นไงบ้างละบอลอร่อยดีไหม ผมก็เลยบอกว่าอะไรเหรอครับหรือว่าอาหารเช้าก็อร่อยดีนะครับแม่เลี้ยงก็เลยบอกว่าฉันน่ะไม่ได้หมายความว่าอาหารเช้านะแต่ฉันหมายถึงเรื่องนั้นน่ะเป็นอะไร อร่อยไหมสนุกไหม ผมก็เลยบอกไปว่านี่นะพูดเรื่องอะไรเหรอครับเนี่ยผมไม่เข้าใจเมื่อคืนผมกับทรายก็นอนแยกกันอยู่ นะครับไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ครับแล้วแม่เลี้ยงก็มากระซิบข้างๆหูของผมว่าอย่ามาทำเป็นเนียนเลยบอลยายทรายน่ะเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วทุกอย่างเลยแถมยายทรายยังบอกว่าบอลนี่สุดยอดไม่เบาเหมือนกันฉันรู้แล้ว ยังอยากจะลองเลยนะ เมื่อผมได้ยินที่แม่เลี้ยงบอกก็อึ้งไปเลยครับแล้วก็พูดอะไรไม่ออกแล้วแม่เลี้ยงก็พูดอีกว่า จริงๆยายทรายมีแฟนแล้ว แฟนของยายทรายเป็นคนคุมหมู่บ้านข้างๆนี่แหละเพราะเขาเป็นคนใหญ่คนโตถ้าไม่อยากให้เรื่องถึงหูของแฟนยายทรายนะบอลจะต้องทำตามในสิ่งที่ฉันขอนะเข้าใจไหม ผมก็เลยรีบพูดออกไปว่า บอกมาเลยครับนะผมยินดีที่จะทำตามทุกอย่างเลยครับผมขออย่างเดียวขอให้เรื่องนี้อย่าถึงหูของแฟนของทรายเลยครับ แม่เลี้ยงก็เลยยิ้มอย่างมีเลสไนแล้วก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ฉันจะขอน่ะมันก็ไม่ได้มามากมายอะไรนักหรอกฉันแค่อยากได้แบบที่ยายสายได้บ้างน่ะเพราะฉันอยากรู้ว่าเธอจะมีดีอย่างที่ยายสายบอกไหม และผมก็บอกไปว่า อ้าวงั้นตกลงครับแต่แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะผมก็กลัวพ่อรู้เหมือนกันนะครับ แม่เลี้ยงก็เลยบอกว่าครั้งเดียวก็เกินพอแล้วล่ะจ่าบอลงั้นก็ตามมาเลยตอนนี้พ่อของบอลกำลังไม่อยู่พอดีเลยล่ะ แล้วผมก็เดินไปกับแม่เลี้ยงแล้วก็ไป เล่นบทรักกันจนแม่เลี้ยงของผมต้องเอ่ยปากว่า ดีสมคำที่ยายทรายบอกจริงๆเมื่อทุกอย่างเสร็จสิ้นแล้วนั้นผมก็ได้เดินออกมานั่งที่หน้าบ้านส่วนแม่เลี้ยงของผมก็ทำงานบ้านไปแล้วก็ยิ้มไปพอสักพักพ่อของผมก็กลับมาแล้วถามว่าอ้าวบอลวันนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเหรอปกติแล้วเวลาเนี้ยเองจะไม่อยู่ที่บ้าน แล้วไม่ใช่เหรอ ผมก็ยิ้มและบอกว่าช่วงเนี้ยผมจะหยุดเที่ยวสักพักก่อนนะครับพ่อไม่ไหวใหญ่จัดหนักๆทั้งคืนทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยผมเนี่ยหมดแรงแล้วนะ อยากจะพักสักหน่อยน่ะพ่อก็เลยบอกว่าอะไรกันแค่เที่ยวหนักๆแค่นี้ทำเป็นบ่นผมก็เลยบอกพ่อไปว่าใช่ครับพ่อผมเที่ยวหนักไปจริงๆนั่นแหละ เมื่อผมพูดจบก็หันไปยิ้มให้กับแม่เลี้ยงแล้วแม่เลี้ยงก็ส่งยิ้มหวานๆพร้อมกับขยิบตาให้กับผม เราต่างคนต่างก็ยิ้มและขยิบตาให้กัน และก็เก็บเรื่อง